แน่นอนครับเมื่อมีการยกระดับแบบนี้มีการเคอร์ฟิวมีการล็อกดาวน์ ก็มีในส่วนของธุรกิจต่างๆที่ได้รับผลกระทบทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้าง จึงจำเป็นครับที่จะต้องมีการเยียวยานะครับภายใต้งบประมาณประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับโดยจะมีการเยียวยากัน หนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวเรื่องการเยียวยานะฮะลูกจ้างและกิจการต่างๆแต่ว่าก่อนอื่นเน้นย้ำก่อนนะครับว่าในส่วนของ สิบ จังหวัดแดงเข้มเนี่ยนะฮะก็จะแบ่งเป็นสองโซนโซนแรกคือกรุงเทพและปริมณฑลอีกโซนนึงอยู่ภาคใต้ตอนล่างนะครับก็เนี่ยฮะมีกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร รวมหกจังหวัดนี่กรุงเทพและปริมณฑล สี่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็มีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสรวมเป็นสิบจังหวัด นะฮะ ที่จะได้รับการเยียวยานะครับเดี๋ยวมาดูฮะ ว่ากิจการอะไรบ้างครับที่จะมีการเยียวยานะครับเนี่ยฮะ ก็คือในส่วนของกิจการเก้าหมวดด้วยกันหมวดแรกครับคือก่อสร้าง ตรงนี้ก็แน่นอนมีการพูดถึงตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเบื้องต้นคลัสเตอร์คนงานก่อสร้างนั้นเป็นกลุ่มที่มีการระบาดของเชื้อโควิดสูงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้หยุดแคมป์คนงานให้หยุดการเคลื่อนย้าย นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะได้รับการเยียวยานะครับเรื่องที่พักแรมนะครับบริการด้านอาหารก็เช่นเดียวกันแน่นอนครับเมื่อเป็นพื้นที่สีแดงเข้มการจะเข้าจะออก เข้าไปแล้วกลับออกมาก็ต้องไปถูกกักตัวก็คงจะไม่มีใครครับอยากที่จะเข้าพักนะครับว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของโรงแรมเนี่ยก็จะได้รับการเยียวยาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับศิลปะบันเทิงและนันทนาการนะครับนี่แหละฮะคือในส่วนของผู้ประกอบการกลางคืนนักดนตรีนะครับนักร้อง ที่เขา บอกว่าอยากได้รับการเยียวยาเพราะว่าธุรกิจภาคกลางคืนเนี่ยก็ต้องปิดตัวลง เนื่องจากเวลาที่มีการล็อกดาวน์นี่แหละนะครับต่อมาครับกิจการบริการด้านอื่นๆนะครับซึ่งก็มีการเยียวยาในเรียกว่าครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับร้านสปาทำเล็บทำผมต่างๆเนี่ยก็ได้รับการเยียวยาครับท่านผู้ชมนอกจากนี้ครับก็จะมีขายส่งขายปลีกซ่อมยานยนต์นี่นะเห็นไหมฮะ คือหมวดกิจการนี่ค่อนข้างจะครอบคลุมเลยทีเดียวขนส่งสถานที่เก็บสินค้าโกดังแน่นอนครับร้านค้าตอนนี้เขาบอกว่าเข้าไปนั่งทานไม่ได้ปิดสองทุ่มก็มีการสั่งของน้อยลง ในรถที่จะขนของไปส่งไปกระจายสินค้าก็น้อยลง เพราะฉะนั้นก็ได้รับการเยียวยา นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของกิจการการบริหาร และบริการสนับสนุนกิจการวิชาชีพวิทยาศาสตร์วิชาการ การจัดประชุมจัดสัมมนาต่างๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไม่คงไม่มีใครเข้าไปจัดในพื้นที่แดงเข้มตอนนี้นะครับข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารก็เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ ครอบคลุมเก้าหมวดกิจการเลยที่จะได้รับการเยียวยาเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับนอกจากนี้ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีในส่วนของห้ากิจการกลุ่มถุงเงิน นะที่เข้าร่วมในส่วนของคนละครึ่งและเราชนะ ร้านอาหารและเครื่องดื่ม นี่ได้รับการเยียวยาอยู่แล้วนะเพราะว่าหนึ่งเขานั่งทานในร้านไม่ได้กำหนดปิดไม่เกินสองทุ่มนะครับ เรื่องของร้าน โอท็อป นี่ก็จะส่งผลเหมือนกันนะครับร้านค้าทั่วๆไปก็ได้รับการเยียวยานะครับร้านค้าบริการนี่ก็ได้รับการเยียวยาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจการขนส่งสาธารณะซึ่งจะไม่รวมกิจการขนาดใหญ่เห็นไหมฮะ ว่าครอบคลุมนะที่จะได้รับการเยียวยานะครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ การเยียวยาเนี่ยเขาจะมีการแบ่งแบ่งกลุ่มต่างๆออกนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มาดูกลุ่มแรกก่อนนี่คือกลุ่มที่ เป็นผู้ประกอบการนะครับและในส่วนของลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบสามก็คือนะครับในส่วนของนะครับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนะครับและมีการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม อย่างต่อเนื่อง ลูกจ้างจ่ายส่วนหนึ่ง นายจ้างจ่ายส่วนหนึ่งภาครัฐช่วยเหลือส่วนหนึ่ง เพื่อได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะมีเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรว่างงานและคลอดบุตรเจ็ดด้าน นะครับนี่คือสิทธิประโยชน์มาตราสามสิบสามการเยียวยาครับแบ่งมาในส่วนของลูกจ้างก่อน มาตราสามสิบสามนะฮะลูกจ้างนะครับรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นั่นหมายความว่าถ้าเคยได้รับหมื่นหนึ่ง นะครับเดือนนี้ภาครัฐก็จะช่วย ห้าพัน ถ้าเคยได้รับ หมื่นห้าพัน ก็จะช่วย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเคยได้รับ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรืออะไรก็แล้วแต่เต็มที่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทและช่วยเหลืออีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับช่วยเหลืออีก สองพันห้าร้อย บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน นะครับเนี่ยฮะในส่วนของลูกจ้างมาตราสามสิบสามนะครับในส่วนของนายจ้างบ้างล่ะนะครับในส่วนของนายจ้างนี้ต้องเป็นการต่อลมหายใจเขาหน่อย นะครับให้เขามีเรี่ยวแรงในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมจะได้ มีการต่อยอดจ้างลูกจ้างต่อไปนะครับในส่วนของนายจ้างครับมาตราสามสิบสามนั้นจะรับตามจำนวนลูกจ้าง รายหัวเลย หัวละ สามพัน บาทต่อคนนะครับหัวละ สามพัน บาทต่อคนแต่ไม่เกินสองร้อยคนถ้าท่านมีลูกจ้างสิบคนรับไปเลย สามหมื่น ถ้ามีร้อยคนนะครับรับไปเลย สามแสน ถ้ามีสองร้อยคนรับไปเลย หกแสน นะครับแต่ถ้ามีสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยคนยังไงก็แล้วแต่ไม่เกิน หกแสน เพราะสูงสุดไม่เกินสองร้อยคน นี่คือในส่วนของลูกจ้างและนายจ้างตามมาตราสามสิบสามก่อนนะครับ มาดูครับ ต่อไปครับ ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบ มาตราสามสิบเก้าก็คือในส่วนของลูกจ้าง นะครับที่เคยจ่ายเงินเข้าสู่กองทุนประกันสังคมแล้ว มาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและออกจากงาน ออกมาไม่เกินหกเดือนนะฮะและอยากจะได้สิทธิประกันสังคมต่อก็เลยจ่ายให้กับภาครัฐนี่นะครับเขาก็จะได้สิทธิ์หกด้านนะครับเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรและคลอดบุตร หายเรื่องว่างงานไปเพราะเขาออกจากงานแล้วไม่ใช่พนักงานประจำนี่คือมาตราสามสิบเก้า ส่วนมาตราสี่สิบคืออาชีพอิสระแต่อยากได้สิทธิประกันสังคมก็เลือกเอาจะจ่ายเจ็ดสิบจะจ่ายร้อยจะจ่ายสามร้อย ก็จะได้สิทธิประโยชน์ เต็มที่คือห้าด้านนะก็คือเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตนะครับสงเคราะห์บุตรและชราภาพ นะครับนี่นะ ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบครับรับไปเลย ห้าพัน บาทต่อคน นี่ชัดเจนนะครับ ส่วนอาชีพอิสระ ส่วนนี้ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมเขาบอกว่างั้นก็ไปขึ้นทะเบียนซะให้เรียบร้อย ภายในเดือนนี้นะเพราะว่านะเขาจะช่วยเหลือเดือนนี้เพราะฉะนั้นก็ไปขึ้นทะเบียนมาตราสี่สิบเนี่ยภายในเดือนนี้และที่สำคัญครับตอนนี้การขึ้นทะเบียนมาตราสี่สิบเนี่ย สำนักงานประกันสังคมเขาให้ขึ้นทะเบียนออนไลน์ สะดวกมาก นะไม่ต้องไปเข้าคิวไม่ต้องไปต่อคิวกันที่สำนักงานเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเพราะฉะนั้น ขึ้นทะเบียนออนไลน์เลยนะรับไปเลย ห้าพัน บาทแต่มีเงื่อนไขว่ารับให้ได้ขึ้นทะเบียนให้ได้ภายในเดือนนี้ นี่คือผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและอาชีพอิสระที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนก็ให้ไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้ นะฮะมาดูต่อครับท่านผู้ชมครับ ส่วนผู้ประกอบการครับที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็ควรจะอยู่นะ นะฮะเขาก็จะมีการแบ่งกรณีมีลูกจ้างซึ่งกรณีนี้ จริงๆแล้วตามกฎหมายนี้ต้องอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมเขาบอกว่า ก็ขึ้นทะเบียนนะฮะให้อยู่ในระบบประกันสังคมให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสถานประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการต่างๆที่มีลูกจ้าง ก็ให้ขึ้นทะเบียนมาตราสามสิบสามนี่แหละภายในเดือนนี้ เมื่อขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของลูกจ้างรับไปเลย สองพันห้าร้อย บาท ย้ำนะครับว่าจะแตกต่างจากลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมเดิม เพราะส่วนนั้นเนี่ยเขามีการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมอย่างต่อเนื่องนะครับลูกจ้างจ่ายส่วนหนึ่งนายจ้างจ่ายส่วนหนึ่งภาครัฐจ่ายส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น ตรงส่วนนั้นเนี่ยเขาจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนด้วย นะครับ แต่ผู้ประกอบการหรือลูกจ้างที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมมาและมาขึ้นทะเบียนภายในเดือนนี้จะได้รับเฉพาะ สองพันห้าร้อย บาท แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนั้นจะไม่ได้ อันนี้ตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะครับแต่ในส่วนของนายจ้างนั้นเหมือนกันก็คือรับตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคนและไม่เกินสองร้อยคนอันนี้นายจ้างก็ได้รับเหมือนกัน นะครับส่วนกรณีครับที่ผู้ประกอบการไม่มีลูกจ้าง ทำเองทุกอย่างว่างั้นเถอะนะครับปรุงเองนะฮะเป็นเด็กเสิร์ฟเองเช็คบิลเองโบกรถเอง เปิดร้านเองคนเดียวว่างั้นเถอะก็ไม่เป็นไร ก็ให้ไปขึ้นทะเบียน นะครับมาตราสี่สิบให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้ ก็รับไปเลย ห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน นะฮะนี่ก็ง่ายๆอย่างที่บอกครับขึ้นทะเบียนออนไลน์สะดวกมากนะครับ มาดูกันต่อครับ ในส่วนของผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบถุงเงินก็อย่างที่บอกครับที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้ามีลูกจ้างก็ไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยมาตราสามสิบสามนะครับลูกจ้างก็รับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนายจ้างก็รับตามจำนวนลูกจ้างแต่ไม่เกินสองร้อยคนหัวละ สามพัน แต่อย่างไรก็ตามฮะ เขาจะมีลูกเขาจะมีลูกจ้างไม่เยอะนะครับเพราะถ้ามีเยอะเนี่ยก็ต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคมอยู่แล้วก็อาจจะหลุดรอดสักคนสองคนยังไงก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าไม่มีลูกจ้างก็ขึ้นทะเบียนมาตราสี่สิบให้เรียบร้อยภายในเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะรับอีก ห้าพัน บาท อันนี้ชัดเจน นะครับนี่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือในส่วนของทั้งลูกจ้างและสถานประกอบการที่จะได้รับการเยียวยาครับท่านผู้ชมครับ